สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ อะไรนะ ดำพูดในไลฟ์สดว่ายังไง ฮะ ดำพูดในไลฟ์สดว่ายังไง ดำบอกว่า จะเอาที่5 ไร่มาออกโฉนด <coughs> ที่ก็อายเลย อายเป็นคุคุคุเลย อะไรนะ จะเอาที่5 ไร่ให้เป็นเหมือนพ่อพระเอกสองงานให้เป็นโฉนดให้เป็นสคหนึ่ง ฮะ มึงฝันไปเถอะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรส ในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาฝากกดไลค์โอ้ย ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็เข้ามาก็จะพิมพ์ชื่อคนที่สามมาเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ อะไรนะ พูดว่ายังไงนะ มึงจะเอาที่5 ไร่มึงมาเป็นเหมือนสองงานจะไปขอโฉนด มึงฝันไปหรือเปล่า ฮะ มึงฝันไปหรือเปล่ากูถามหน่อย มันถูกยึดไปแล้ว นะครับแล้วที่ตรงนั้นโครงการมันกำลังจะเข้ามาแต่มันยังไม่ถึงมึงฝันไปหรือเปล่า ไม่อีก10 ปีแล้วแล้วตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วด้วย มึงรอไปงั้นแหละ รอ เข้าใจป่ะ ที่ตรงนี้มันมีคดีฟาร์มมันอยู่ มึงทำไม่ได้เข้าใจป่ะมึงไหวป่ะเนี่ยกูถามว่ามึงไหวป่ะอีดำ ฮะ กูถามนี่มึงไหวไหม ฮะฝากไว้คิดพิจารณาด้วย ฝากพิจารณา มึงจะไปทำแบบเข้าไม่ได้ที่ของตรงนั้นมันมีสคหนึ่งแต่โลนเนี่ย มันไม่ยอมไปหาสคหนึ่งเพื่อมาสู้คดี ไม่งั้นพญานาคไม่ย้ายหรอก จริงไหมล่ะ มึงพูดอะไรมึงไม่คิด เนี่ยมึงพูดเรื่องพาซวยแล้วมึงพาพังอย่างเงี้ย มึงพาบรรลัยแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยมึงพาบรรลัยแล้ว นะครับ เข้ายึดอยู่เนี่ยเอาไปทำดิเอาไปทำเอาไปทำเอาไงต่ออะ ฮะ มึงจ้างไอ้โรถออกให้ก็ได้โฉนดอะ อีดำบอกว่าจะเอาที่5 ไร่เปลี่ยนเป็นโฉนดมึงคิดอะไร มึงเอาสมองอะไรคิด ฮะ ใครโทรมาอีกแล้ว นะจริงป่ะ มึงเอาสมองส่วนไหนคิดกูถามมึงหน่อย โอ้โห หัวจะปวดหัวจะปวดครับหัวจะปวดจะเอา5 ไร่ออกโฉนดวะ นะครับมันออกได้หรือเปล่าในอนาคตเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยว่า รัฐบาลชุดไหนอะไรยังไงแต่มันจะมีโครงการเข้ามา ของคสช.เนี่ย ถ้ามีโครงการเข้ามามึงก็หมดสิทธิ์เข้าใจป่ะ นะครับแล้วที่นี้มันยึดเข้าไปมันยึดไปแล้วอะยึดไปแล้วยึดไปแล้วก็ยึดไปแล้วคดีมันสิ้นสุดแล้วเนี่ยรอลงอาญาเนี่ยมึงจะไปทำมึงยังมีความหวังอะไรอย่างนั้น มึงเอาสมองอะไรคิดใช่ป่ะทุกคน มึงเอาสมองส่วนไหนคิดอีดำ FC ครับมันต้องเข้าสู่กระบวนขั้นตอนเยอะแยะนะครับนะ แล้วที่แปลงนี้เจ้าของสิทธิ์เก่าเนี่ย นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปทำกินได้ที่แปลงนี้ไม่ต้องเป็นของคนอื่น เป็นของคนใหม่ที่ป่าไม้ต้องจัดสรรให้กับคนอื่นชาวบ้านที่ยากจน ชาวบ้านที่ไม่มีที่ทำกิน คนนั้นนะครับที่จะได้นะครับ FC นะครับถ้าอนาคตเป็นโฉนดนะคนนั้นนะที่จะได้แต่อีดำนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้แล้วนะนอกจากว่าเป็นโฉนดแล้วมึงไปซื้ออย่างนั้นได้ ถ้าอนาคตที่ตรง5 ไร่เนี่ยมันเป็นโฉนดเนี่ยแล้วมึงมาซื้อเนี่ยโอเค ไม่เกือบ100 ปีเลย ดูทรงแล้วเนี่ย กูถามมันไม่เกือบ100 ปีเลย <laughs> แค่นี้กูถามแค่นี้ว่าไม่เกือบ100 ปีเลย ว่ามันจะออกเป็นโฉนดเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะ FC ครับ มันมีโครงการของคสช.เข้ามาจัดสรรทำกินให้ก็ แต่ที่แปลงนี้มึงอย่าหวังว่ามึงจะได้คืนเลย มึงยังหวังว่ามึงจะได้คืนอีก เลย ผมถามว่ายังหวังอีกจะได้คืนอีกเลย ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านฟังให้ดีๆนะ วันนี้ อีนี้เหมือนเป็นคน เพ้อฝันอะเป็นคนเหมือนเพ้อ จริง เหมือนคนเพ้อเหมือนคนแบบ จะพูดยังไงอะ ละเมออะ เหมือนละเมออะนะครับ มึงคิดว่าไอ้เขาสองงานนะเขาทำได้ มึงก็เลยคิดอยากทำได้เหมือนกัน ใช่ปะ แต่มันไม่ใช่ ที่ตรงนั้นมันไม่ได้มีสค.1เข้าใจปะ มาตั้งแต่เริ่มต้น มันเป็นที่ป่า เขตป่า ดูความรุนแรงของมห2เข้าใจปะ มึงจะพูดอะไรอะไรอย่างนี้นิดนึงมึงก็ต้องพิจารณาด้วยนะ ไม่ใช่พูดเอามัน เวน ที่ตกเปนะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาเอาด้วย นะครับ มึงจะเปลี่ยนเป็นโฉนด5 ไร่จะเอา5 ไร่เป็นโฉนด มึงไหวหรือเปล่าเดี๋ยวกูถามแค่นี้พอ กินข้าวเยอะๆอย่ามัวแต่แดกหญ้าแดกหญ้าสมองก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ นะ กินข้าวกันเยอะๆอย่ามัวแต่กินหญ้านะ ฝากไว้คิดพิจารณากันด้วย นะครับ FC ของอีดำก็โอ้ยไปเยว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 โอ้ย จะได้โฉนดนะครับจะได้โฉนด พวกมึงฝันกันหรือเปล่ากูถามพวกมึงแค่นี้ ผมดูแล้วน่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนน่าจะได้อะ จริงป่ะ นะครับ โอ้ย ใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับ พาอีดำไปหาหมอหน่อย อาการค่อนข้างที่จะหนัก นะครับทุกคน นะ ใครก็ได้ครับพาอีดำไปหาหมอหน่อย ครับทุกคนเพราะว่าผมดูทรงแล้วเนี่ยอีเนี่ยหนัก หนักเลยแหละ ไม่หนักธรรมดานะหนัก นะครับ ไม่หนักธรรมดาหนักหนัก หนักหน่วง นะครับพาไปหาหมอหน่อยครับใครที่มี นั่นนี่นั่นก็พาไปหาหมอหน่อยนะครับทุกคนนะ โอเคครับฝันครับอีนี่ฝันโอเคคลิปนี้ก็คงประมาณนี้สิครับนะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยครับนะเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติเป็นเพียงแค่นิทานครับทุกคน นะครับก็วันนี้ก็ ทำภารกิจผมยังไม่เสร็จนะ ภารกิจยังไม่เสร็จนะครับยังอีกยาวไกลนะครับทุกคนนะมา